แล้วบ้างเนี่ยไม่ไหวแล้ว
เธอชอบท้องฟ้าและเธอก็ชอบภูเขาเธอ
Ah, Charlie,
ฉันพร้อม Yeah.
you see?
No, I'm not sick.
You chip?
No, not chip. You check.
No, not that.
Now you okay? You can zero inside, yeah?
No, I'm not okay. I'm chip.
โอ้โอ้เอโอเอโอเออืม
Miss you.
มันเฮียอะไรกัน Hey, miss you too. Miss you, me too. You.
วันนี้พี่แน็กอารมณ์ดีแปลกๆนะครับพี่
ก็ดูสิไม่ MVP น่ารัก เออครับผม
ผมไม่ได้ดูอะไรเลยตอนนี้
Have you eat กินข้าวยัง
กินข้าวกินแล้วกินแล้ว
โอ้กินแล้วกินแล้ว What do you do today? This morning you ทำอะไร morning?
ทำอะไร
Yes, morning.
Morning?
Yeah.
Morning ทำอะไร I don't know.
อืม
กินข้าวแล้วยัง
กินไก่ทั้งวัน Eat chicken ทั้งวัน today.
No.
Tomorrow คะน้าหมูกรอบทั้งวัน You know คะน้าหมูกรอบดูทำหน้าทำตา พวกเราก็ไม่ใช่คนปกติ Hello.
ให้ผมคุยกับเขาคนนี้ พี่ไม่เหมาะกับเขาหรอกเบ้าหน้าผมมาเหมาะกว่าเยอะ
My brother.
อาจารย์
พี่เอ้ยเอากลับไปที่เดิมเลย
You say you very very cute.
Waiting, waiting me.
So cute.
I'm so shy, I'm so shy.
Oh yeah. You shy.
I
I yeah.
Why?
I love
You.
you.
Love me?
เอ้ยหายไวๆ You sick หายไว
Oh, sick.
ๆหายเร็วๆSee you again.
See you.
See you next time. Bye bye.
Bye bye.
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ออกไงออกไม่เป็นมีแต่กดถูกใจเขาติดตามไว้ก่อนบ๊ายบาย
เอา
โทรศัพท์มึงหน้าแย่มากเลยว่ะ
เอาน้ำอุ่นไหมแม่
แมวคอกูไม่ได้เป็นไร
ไม่จริงๆแล้วผมว่าโทรศัพท์ผมว่าปกติพี่ แต่ว่าของพี่กล้องมันฟุ้ง
ไม่ใช่
ใช่
ปกติ
ผมอัปเดตแอปแล้วพี่วันนี้กล้องสวยขึ้น
หน้าโทรมเลยดูดิ จริง ๆ หน้าตามันดีกว่านี้
พี่ดูหน้าผมเนี่ย
เชี่ยตกใจหมดเลยครับ หน้าจริงมึงดูดีมากแต่พอมึงเข้ากล้องปุ๊บแย่เลย
พี่ก็พูดไปเรื่อย เหมือนสัตว์ประหลาดอะผมอะ
ไม่คือจริงๆกล้องก้าวแย่มาก
จริง
จริงๆครับแล้วก้าวก็จะหลงตัวเองว่ากล้องนี่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ย
ผมขอเข้าด้วยคนนี้
뭐야? 뭐야?
เมื่อกี้เข้ามาสองรอบแล้วพี่
잘했어, 진짜.
When we can meet again?
어?
When we can meet again?
หนูคิดถึงไหมคะ
ที่สุด
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
พี่ชาลี When meet again?
Yes, when we can meet again?
Monday.
Monday.
นี่ day อะไรวะตอนนี้
เปล่าวันนี้ Monday เอ๊ะใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้
ไม่วันนี้วัน
Tuesday.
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 Stop.
Tuesday day วันวันของเดือนวันมัน
ในเพื่อนๆบอกว่าหน้าตรงจริงไม่ใช่จริงๆหน้าผมโอเคอยู่แต่ว่ากล้องมันเนี่ย
어? 헤어 컬러 피찰리 same same one 걸.
Yeah, we are same.
So I miss you miss you นะคะ
ผมเนี่ยชอบดู
ไม่ให้ดู
พี่ซออาเต้นมากวันนั้นน่ะ
So I miss you miss you นะคะเฮ้ยออฟอยู่
Miss you.
อ๋อคุยกันอยู่
อ๋อ
ผมคุยกันอยู่ในช่องผม
ผมเดี๋ยว
กินอะไรกินอะไร
กินชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวความทรงจำมาโอ้โหเอากินนะอ้าวไม่ตกโอ้ยไม่เหมือนความทรงจำเลยโชคดีไป
Hey, how long stay Thai?
One month.
Okay, see you every day, every day, every day. Okay?
Every day. My God.
โอ้โหไว้
ฉันสวยมากๆค่ะ
Hey, when you come, when next time you come, come on, you teach me dance เลย okay?
โอเค Teaching you working working ไม่เป็นไรอีก
อืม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 
อีกเลยบุยจะเอออือหือ
ไม่เป็นไร
โอเคไม่ได้ See you next week.
See you.
เจอกันโอเคบ๊ายบาย Miss you miss you.
Miss you.
Miss you too miss you too.
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ yes
กลับมาอยู่ต่อนะฮะกับคลื่นวิดีโอของคูบอนเรดิโอนะครับก็วันนี้ก็หวังว่าจะมอบความสุขเล็กน้อยให้เพื่อนๆได้ไม่กี่คนเท่านั้นเพราะหลายคนน่าจะได้รับความสุขไปด้วย วันนี้ต้องขยับขอบคุณ
เออดีไว้ห้องนี้ได้ใช้งานเลยแต่ก่อนไม่ได้ใช้งาน
นั่งทำงาน
ไม่เพื่อนๆหน้าผมไม่ได้โทมไอ้นี่จริงๆโทรศัพท์ผมพูดจริงผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
อ๋อ
อะไร
อ๋อผมนึกออกแล้ว ตั้งไอ้นี่ไว้ปิดสีฟ้าไว้ ก็เหมือนเดิม
ดีขึ้นหน่อย เอ้า
เฮ้ยก็เหมือนสัตว์ประหลาดเหมือนเดิมแหละผมอะ
ดีขึ้น เอออ๋อกรองสายตาใช่ป่ะ
ใช่พี่เดี๋ยวตาผมบอด
อืม
ไม่ห่วงเบาหวานห่วงตา
น่ารักจริงๆ ไหนใครดีคุยเล่นสบาย
พี่โซอาผมชอบ
ไม่น่า ให้เขาพักเถอะพี่สา
ๆอืมคุยน่ารักน่ารักนะคนนี้โอเคป่ะ
คนนี้น่ารักนะด้วย
คุยน่ารักน่ารักนะ
อ๋อนึกว่าพี่จะกดพี่คนนั้น
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยคนนี้นี่
สวัสดีค่ะพี่ชาลีบีเอล
ต่อยเหมือน ต่อยเหมือนเด่น
สวัสดีครับ
เวียดนาม
บางวงเด่นเวียดนามโอเค
อืม
I don't see you come Vietnam before
อ่า
คุณพุทธ come Vietnam หนูไว้ you ไว้เห็น you come
Because my friend
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ หนู
นู พูดเพราะที่
ฉัน <laughs>
ฉัน เฮ้ย
ตอนนี้
ฉัน how เวียดนาม say ฉัน
เอ็ม
M M
เอ็ม
M
เออ เอ็ม
รักอะรักรัก
เอ็ม เห็นอัน
M เรียนอัน
โอ้หัวเราะ
จางเห็นคุณเอ็มเห็นอัน
อืม ยังใช้ระบบไอ้บิดๆอยู่นะแปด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 อืม กินข้าวยัง
หนูกินข้าวแล้ว คุณกินข้าวหรือยังคะ
กินไก่แล้ว
กินไก่แล้วกินไก่
อืม
หนูกินไก่หนูกินไก่เหมือนกัน
กินไก่ โอ้โอ้อร่อยไหม
หนูกินไก่ทอด อร่อยมาก
อุ้ย ฉันก็กินไก่ทอด
ๆคุณกินไก่ทอดเหมือนกัน
เช็ด โอ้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 
โอ
ฉันมีตายไป้ข้างหนึ่ง
ว้าหนูกินไก่ทอด
อืม
อะอะไรกับกระเพาะอะไร
ทอดเหมือนกัน
ไก่ทอด
อ๋อ
อ๋อ
ผมอยากกินกระท้อน
ไก่ทอดเตไม่ใช่
อ๋อกระท้อน
KFC
นวธรรม
กินโกปีไหมครับ
ห้าทุ่ม42ค่ะ
อุ้ยเหมือนกันเหรอทำเซมเหรอ
5:42
ใช่ค่ะ
น่าจะ same ที่อยู่ติดกันหมายเลขเดิม
ทำเวียดนาม same ทำไทย
อ๋อ My friend want talk with you อย่า
You want eat
คุยดีๆนะ
you want drink โกปี
โกปี้คืออะไรวะ
ไฮ
กาแฟ
มันเป็น
กาแฟ coffee coffee black coffee black
คาเฟ่
อ๋อ
bye bye
ให้
ให้เอา
Hi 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 hi
กาแฟ
I see you วันนั้นyou so beautiful สวย
หนูสวย
สวยสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
สวยอย่างแรง
คุณเห็นหนูคูปอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ที่วันสงกรานต์ today ครับเออสงกรานต์ day
สุกันได้วันที่ 14
สนุกมาก ครับ
หนูเห็นคุณไหมคะ
โอ้ย จบวันนี้ผมพาเดินไปกินโรตีเดี๋ยว
โอ้ มันเดินล่อนอยู่ทั้ง มันจะกอดตัวเราโอ้ย
ไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรสบายสบาย
สบาย
ไนโนทอยู่
ไม่เห็น หนูเห็นคุณไหม
เพิ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้ย you long hair มาก ๆ เลยนะ เพิ่งอายุเท่าไหร่
ทอเลต
You repeat after Charlie okay?
โอเคค่ะ
Repeat after me ไม่อยู่
ไม่อยู่
ในสายตา
ในสายตา
ไม่อยู่ในสายตา
ไม่อยู่ในสายตา
Three two one.
ไม่อยู่ในสายตา
รู้แล้ว I know I know I know.
โอ้ยโอ้ยหน้ากูแดง You say นี่ only ชาลีอยู่ในใจ
อยู่ในใจ
เออ only ชาลีอยู่ในใจ
อยู่ในใจ
อ่ะอันนี้ and อันนี้
เออ up to you แล้วแต่คุณ up to you up to you ไม่เป็นไร No problem.
Up to me. ไม่เป็นไรใจเย็น
เออใจเย็น
Up to you แล้วแต่คุณเลย
เฮ้ย when ขำเว้ย When you come Thailand again?
ๆดูยังไม่รู้ค่ะ
อืม โอเค
Maybe next month or next month two next month.
อ่า next month, next month, next two next year. Okay,
Hi number.
when come Next time come Thailand, we meet again, okay?
โอเคค่ะ
Today thank you you มากๆ you make we happy มากๆ Off very happy today.
No, I'm
No.
happy. I'm no happy today. วันนี้ I no หลับ no sleep.
Don't forget นะอยู่ในใจโอเค
หนูลืมแล้วอ่ะ
อยู่ในใจ
เอาลืม
หนูในใจ
ชาลีอยู่ในใจ
ชาลีหนูในใจ
ออฟไม่อยู่ในสายตา
ไม่ไม่ผมอยู่ทำไม
ไม่อยู่ในสายตา
อ่ะ yeah again.
อยู่ทำไม
อ่ะ
อยู่ทำไม
ไม่อยู่ในสายตา
ไม่อยู่ในสายตา
โอเค โอเค up to you
โอเค น่ารักเอ้ย today พึ่ง thank you มากๆ today bye bye เลย
ขอบคุณค่ะ
bye bye อยู่
very happy ค่ะ สนุกสนานค่ะ
ใช่สนุกสนาน
ผมไม่สนุก
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
มีแต่ความทุกข์วันนี้
ไอออฟมึงไปกินอะไรมาอ้วนขึ้นอีกแล้ว
ฮะไม่ผมใส่เสื้อนี้ไงมันดูอ้วน
เฮ้ยปิดแสงหน้าจอแล้วอย่าโทษนั่นอย่าโทษกล้องพี่นะ
ไม่ออกกำลังกายเลย
ไม่
โอ้โหเดี๋ยวไปออกพุงหน่อยดีกว่าโอ้โหมึงจะเปิดพุงน่าเกลียด
ไป
โอ้ยเหนื่อยวะขำเหนื่อยเลยวะ
조던 그러니 내게 남겨줘 내가 살지 않도록. It's beautiful life.
เฮ้ย
<laughs> Hey, hey.
เต้นด่วนนะ shake hand.
Thank you, thank you. Hello, hello. Long time no see.
Hello, what are you doing? What are you doing?
I'm now singing time, singing time.
Singing time. Hey,
ทำไมพุงมันเล็ก
teach me one song แบบ perfect song Korea.
Oh, what you want? Ballad?
จังนะเอาแบบ very sad.
Mm-hmm.
Sad song. Teach me.
Mm. Korean song?
Yes.
Okay. This song is so famous too.
Wow.
Crushie,
Yeah.
Crushie, beautiful.
Wow. Good. Teach me now.
It's beautiful life,
It's beautiful,
beautiful day.
Beautiful day.
Yeah. One more, one more. It's beautiful life, beautiful day.
Beautiful day. I want to speak Korea.
It's beautiful night, it's beautiful day.
Beautiful day.
네. 너의 기억에서 내가 살 텐데.
No say no ke so che.
ช็อตช็อตแคนโจเกิมโจเกิมโจเกิม
아, 오케이, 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 오케이.
โจเกิมอืม
너의 기억에서
너의 기억에서
오,
โอเคกูดเย้ต่อเก่ง
너의 기억에서 내가 살 텐데.
No so ke no cinco ten ye ke no bolo.
โนเกชิโนเกเทนเด
예.
ชินโย
너 의 기억에서
No
ตั้งใจตั้งใจมาเล่นมาบอกแข่งกันใครใครฉลาดสุดเอาใหม่โอเคใครใครมาสามคนอ่ะ
โอเคโอเค no เคนิโย อ่ะโอเคโอเค
please มา one time one more please เดี๋ยวกูก่อนนะ
너의 기억에서 내가 살 텐데.
พี่ก็โอ้ยโนเซคินโยโซเคนนเทนนโท
โนเกชิโยเกโนอะเทนเด
เอ้ยพี่เอาช็อตโจกึมโจกึม
너의 기억에서
너의 기억에서
내가 살 텐데
내가 살 텐데
바쁜 샤오샤오둥
ครูอนุบาล
ครนาครูนาวตุปัง
ครูอนุบาล
ครูอนุบาล
เก่งว่ะเก่งจริง ยอมรับเลย today thank you มากๆ you
เราเป็นคนยังไงอะสอน
give ความหล่อให้พวกเราเนี่ย
สอน
สามคนยังรวมกันยังไม่เท่ากันเลย today thank you มากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
see you next time
bye bye
ขอบคุณครับ See you next time
Nice to meet you ครับ
Thank you brother
เก่งว่ะ เก่งจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นนะเขาจำได้
ไม่เขาตรงนั้นเขาร้องเพลงดอกผักบุ้งได้ด้วย
เพลงใครวะ
เพลงภาคใต้อะพี่
เพลงภาคใต้พี่ใช่
เพลง
ดอกมันเป็นเพลงประจำถิ่นพี่ใช่เพลงประจำชาติ
จริงเหรอ
ชาวลาพี่ว่างๆพี่ไปครัวทักษิณกับผมดีกว่า
ดอกผักบุ้ง
พี่ต้องได้มาจังหวะ
พี่แน็กไปครัวทักษิณกันพี่
ไปร้องไงต่อ
เข้าไปในกาชาติ
ดอกผักบุ้งดอกนี้ดอกผักบุ้ง
ดอกผักบุ้ง
สาวชาวทุ่ง
สาวชาวทุ่งครูอนุบาล
The best เลยเพลงนี้ตลอดกาล
มือไวแล้ว
มือไวอ่ะเพลงเรา
เวอร์ไวเพลงนี้ พุทดอกผักบุ้ง on the map
Put on the map
ครู
อ่ะฝากช่องคูบอล FM ไว้ต่อด้วยอ่ะ เออ ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ไลฟ์เดี๋ยววันนี้ไปหาอะไรกินก่อน
Hi เป็นยังไงบ้าง
รักคุณเสมอมา
เพราะอะไร
คุณลืมฉัน
คุณชื่ออะไร สวัสดีค่ะ
ที่รัก คุณทำกับผมแบบนี้ผมเสียใจ you know I'm hurt
จริงเหรอ <laughs> MC เขาเสียใจ I'm sorry นะ Sorry
คุณไม่คิดถึงผมเหรอ
Sorry นะ มีผู้ชายหลาย ๆ คนโมนาคุยกันก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร <laughs> ตัวนี้จำได้นิดหน่อยเลยจำได้นิดหน่อย คุณชื่อคือชื่อชาอะชา ชาอะไรนะ
ทำไมที่รักเป็นคนแบบนี้ ใจคุณทำด้วยอะไร
ไม่รู้ว่าคุณชื่อชาอะไรเลย
ชาละวัน
ชาละวัน
ชาเลวัน
อินดีที่ไล่รู้จักชาละวัน
เดี๋ยว you จะได้รู้จักชาละวัน
ชาละวัน
เดี๋ยว you จะได้รู้จักชาละวันโมนา
ชาละวัน FC ชาละวันคืออะไร
เดี๋ยวดูซะแล้วเวลาผมดำน้ำ
FC ชาละวัน
ผมมุดใต้ผม โมนา
ชาละวัน
You จำไว้ผมชาละวัน
โอ้ admin my admin โอ้ admin ไม่เข้ามาก็ไม่ใช่บิง admin เลย
มึงรู้ไหมมึงรู้ไหมมึงรู้ไหมนี่ first time we meet
ใคร ไม่ต้องพูดนะ
มึงรู้ไหมมึงรู้ไหม
ไม่ต้องพูดนะ
แน่แน่แน่ไม่ต้อง
แน่บล็อกอีหวังตึ๊ดเอ้ยเอ้ย
มึงรู้ไหม เฮ้ยยินดีนี่ first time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 
เอ้ ย เอ้ ย
ใช่ใช่ใช่โมนาใช่
เอ้ย
โมนาใช่
I'll block you โอ้ตรงนี้ไปแล้วแค่นี้ก็
ใช่โมนาใช่ โมนาใช่โมนาใช่ I remember I remember first time first time you
โมนา ไม่เคยเจอกันกับคุณ
เนี่ย you know everyone thinking everyone thinking
คุณ หัวดีไหม คุณหัวยังไม่ดีหรอ
everyone โมนา everyone thinking
คุณคิดถึงโมนาเยอะเกินไปแล้วก็จำได้ผิดแล้ว
เนี่ยพวกมึงอะบอกกูว่าอะไรรู้ป่ะ
เอ้ยเอ้ย
เนี่ย my friend
เอ้ยไม่ฟังบุ
ไม่ฟัง
my friend everyone say
เอ้ย
โมนาดูเท่เก่งเท่เก่งเนี่ย first time มิชาลี
คุณก้าวสวัสดีค่ะคุณก้าว
สวัสดีครับโมนา
เมื่อกี้ใครพูดนะไม่อยากคุยกันกับเขาแล้ว
อ่า